สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เราพาทุกคนทุกท่านมาเดินตลาด นัดกรีนมอนะคะ ตลาดนัดกรีนมอ หน้ามอราชมงคล วิทยาเขตอีสาน สุรินทร์นะคะ จำหน่ายอาหารหลากหลายมากมาย วันนี้คนคึกคักเป็นพิเศษเลยนะคะทุกคน คนเยอะมากนะคะ เราเดินเข้าฝั่งด้านทิศใต้นะคะ เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศในตลาด นัดกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ คนเยอะมากนะคะทุกคนก็จะมีหมู เห็นไหมคะ ค่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันนะคะ โอ้ คนเยอะมากเลยนะคะวันนี้ เนี่ย มันเยอะจริงๆนะคะเพราะว่าเป็น ตลาดอาหารผักเพื่อสุขภาพนะคะทุกคน แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ นี่นะคะ อันนี้ข้าวกล่องก็กล่องละสามสิบห้าเองนะคะ ที่วางอยู่ฝั่งนี้
กล่องละสามสิบห้าสามกล่องหนึ่งร้อยค่ะราคาเดียวกันหมดเลยค่ะ
สามกล่อง หนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคน
อันนี้เป็นหมูหรือไก่คะ
เป็นปลาค่ะ
อ๋อเป็นปลาเหรอ
ค่ะมีมีปลากับหมูค่ะ มีสองอย่าง
อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
ค่ะสเต็กปลาค่ะพี่มีมีปลากับหมูนะคะ
สเต็กปลา สเต็กปลา มีสเต็กปลาสเต็กหมูนะคะ
สเต็กหมูคาโบนาร่าสปาเกตตี้มาม่าซอสพริกเกาหล
อันไหนหมูครับ
ี
อืม
อันนี้หมูค่ะ
โอเค สามสิบห้าบาทสามชุดหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราเข้ามาด้านหน้าเลยก็จะเจอเลยนะทุกคน น้องกระชวานอยู่ฝั่งนี้นะคะ
สวัสดี
สิ
โอเค โอ้วันนี้คึกคักมากเลยนะคะเห็นไหมคะ เราก็จะ นู่น
ไม่ต้องทำคางนะคะ เออสมัยนี้ไปทำคางไปทำคางเพิ่มมันไม่สวย
ว่าเราจะไปแต่ว่าเรายังสนใจอันนี้อยู่นะคะก็ขายในราคา สามสิบห้าบาทสามกล่องหนึ่งร้อยนะคะ น้องก็จะวางวางทุกวันอาทิตย์นะคะตรงนี้นะ นี่อาหารสุขภาพน่าทานมากเพราะว่าน้องทำได้แพ็คแพ็คสะอาดมากแล้วก็น่าทานมากเลยนะคะ เขามีเบอร์โทรด้วยนะคะรับทำด้วย
ขอบคุณนะคะ
เนี่ยเบอร์โทรเขาศูนย์แปดหนึ่งห้าสี่แปดหนึ่งแปดห้าเก้า
ค่ะ
ข้าวคลุกกะปิปลาน้อยนะคะนี่นะคะทุกคน
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะโอเคนะ หนูวางขายที่ไหนบ้างคะ
ค่ะหนูจะขายเสาร์อาทิตย์ค่ะเสาร์อาทิตย์ตลาดเขียวกรีนมอนะ
ซอส แล้วก็มาตรงนี้
วันอาทิตย์ที่นี่วันเสาร์ที่หน้าอำเภอค่ะ
อ๋อ อืมโอเคค่ะนะคะก็ขายอยู่ตลาดเขียวกินมอแล้วก็วันอาทิตย์ที่นี่เนาะ
ค่ะวันอาทิตย์กรีนมอที่นี่
ก็มีอาหารแบบหลากหลายเลยนะคะขายในราคาสามสิบห้านี่ยังอยู่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ราคาเดียวกันอยู่ได้ค่ะ
ก็โอเคก็ยังราคา
ขายส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นเด็กน้อยค่ะออเดอร์เด็กทั้งนั้นเลยค่ะ
อยู่แน่ อ๋อ เอาด้วยดิมีรับทำร้านอะไรข้างนอกด้วยใช่ไหมคะ
ก็บางโอกาสค่ะ
บางโอกาสนะคะอ๋อโทรสั่งอาหารได้
ค่ะ
ได้เลยเนาะหรือยังไงถ้ามีงานก็รับใช่ไหม
ค่ะ ค่ะรับอยู่ค่ะ
เออก็ศูนย์แปดหนึ่งเนาะ
ต้องต้องบอกล่วงหน้าก่อนค่ะ
เอออันนั้นแหละให้เขาโทรติดต่อศูนย์แปดหนึ่งห้าสี่แปดหนึ่งแปดห้าเก้าศูนย์แปดหนึ่งห้าสี่แปดหนึ่งแปดห้าเก้านะคะข้าวคลุกกะปิป้าน้อยนะคะ
ค่ะ หนึ่งแปดห้าเก้าค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
ก็ขายเสาร์อาทิตย์ ตลาดเขียวแล้วก็ตลาดกินมอเพราะว่าเห็นอาหารมัน จัดแพ็กเกจได้สวยหรูแล้วก็น่าทานนะคะเราก็เลยสนใจนะคะโอเคนะคะอยู่ช่องตะวันนันสานะคะโอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
วันนี้ ฝั่งนี้ไข่ถาดไม่มานะคะทุกคนนี่ก็คือเมนูอาหารคนเยอะมากนะคะคนเยอะมาก โอ้โห วันนี้เขาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอก
ไส้กรอกหมูล้วนค่ะ
ไส้กรอกหมูล้วนมาจากไหนคะนี่ กระสังเหรอ
ไม่ค่ะ หนูอยู่ในเมืองสุรินทร์นี่แหละค่ะ
เมืองสุรินทร์แพ็กเกจเท่าไหร่แล้วลูกสวยแล้วลูก
ค่ะแปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทนะคะน้องใส่ไว้หน้าสวยนะโหทำได้สะอาดเลยนะทุกคนแมงวันไม่ตอมเนี่ย ใส่ได้สวยหรูเลยเขามีให้ชิมด้วย สแกนระบบ คิว อาร์ Code นะคะโอ้ เรามีอาหารใหม่มา ข้างๆเขาก็จะมีเนี่ยเออ น่าทานจังเลยนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อแล้วกันเห็นไหมคะอาหารตลาดนัดกรีนมอลล์ก็ หลากหลายเมนูนะคะทุกอย่างน่าทานทั้งนั้นเลยนะคะและคนก็เยอะด้วย คนเยอะคนเดินเยอะแล้วก็มาจ่ายตลาดเยอะเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพและก็ไม่แพงนะคะทุกคนปลาทูเห็นไหม สามตัวหนึ่งร้อยบาทตัวใหญ่ๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปกลุ่มผักกันนะคะ เพื่อจะทาง
สวัสดีจ้ะ
โอเค ไปไป คนหลายนะคะเนี่ยเนี่ย โอเค ไปเดินต่อนะคะเห็นไหมคะเรามาสายแล้วประมาณช่วงแปดโมงนะคะคนก็ยังเยอะอยู่ นะคะทุกชุดเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมาอันนี้ก็จะเป็นพวกผัก เพื่อสุขภาพก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ วันนี้มีผักอะไรน่าสนใจบ้างนะคะเดี๋ยวเราดูผักด้านนี้ก่อน นะคะ
เออส่งแมปไปในไลน์แล้วอ่ะบ้านเลขที่เขาสามสิบสามอ่ะ
ผักก็น่าทานมากเลยนะคะทุกคน อืม ผักโขม มีกระท้อนมาเป็นตะกร้าเลย ชุดชุดละยี่สิบบาท อันนี้ของพื้นบ้านนะคะทุกคน มีกล้วยมีกระท้อนนะเห็นไหมคะของพื้นบ้านของพื้นบ้านตลาดกรีนมอน่าทานกันทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยราคา เนี่ย
จ้าหัวปลีนี่ปลีตะครอก ดักแด้
<laughs> หัวปลีมีผักนะคะเห็นไหมคะ
มะเขือ น้ำใบยะนางต้มแล้วขยำแล้วเอาไปแกงได้เลย
น้ำใบยะนาง นะคะ โอเค มีปลา ปลาห้วยนะคะทุกคนมีไข่เป็ด
ปลาสดสดไข่สดสดไข่ออกจาก
โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะจ้า
ค่ะมาสายเลยวันนี้
ได้แล้วนะคะ
ค่ะ ขายหมดแล้ว
ได้ใบรับรองแล้วค่ะ
ขาย ขาย
เนี่ยได้ใบรับรองแล้วค่ะ
โอ้โห ได้ใบรับรอง
ค่ะ
มาตรฐานเกษตรอินทรีย์สุรินทร์
ได้เมื่อวันศุกร์เนาะ
เป็ดเป็ดรายที่ทำอ่ะได้หมดแล้ว
เมืองสุด
แปดรายได้หมดแล้วค่ะ
ได้หมดทุกคนแล้วใช่ไหมโอเคดีใจด้วยค่ะไปรับแล้วนะคะจากใครคะ
ไปรับแล้วจ้า
คุณท่านพิจิตรบุญทันนะคะไปรับจากท่านผู้ว่านะคะ
หมู่บ้านเดียว
ค่ะ
โอเคนะคะเป็น
ไปรับทั้งแปดคนนั่นแหละพี่
อ๋อดีใจด้วยค่ะดีใจด้วยเดี๋ยวจะไปเยี่ยมโครงการอีกอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ไปมีอะไรให้เยี่ยมบ้างคะที่โครงการ
กำลังปลูกใหม่แล้วพี่
กำลังปลูกใหม่ใช่ไหมคะ
เริ่มปลูกแล้วงอกแล้ว
ไหนดูช่องไหนจ๊ะ
ช่องตะวันหันษายาย
ไปก็ไปดูกบด้วยนะคะ
ยูทูบ
อะไรเนี่ย ไปเที่ยวร้านก็ไปดูกบด้วย
เยอะนะนี่ กบกบเลี้ยงแล้วใช่ไหม
อ่ากบก็ตอนนี้กำลังออกเยอะอยู่ค่ะออกไปแล้วสอง สองบ่อแล้ว
ตลาดทัศลาค่ะ
มีกบใช่ไหม
ค่ะ
เออน่าไปตัวนี่
ไว้ไว้ไปด้วยกันหมดนั่นแหละถ้าไป
อืม
เดี๋ยวมิถุนาจันทร์เขาก็ไปหมดแล้ว
อาจารย์ใช่ไหมมิถุนาใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวให้กลับมาจากศรีสะเกษก่อนเดี๋ยวจะไปเยี่ยมฟาร์มกบ นะคะ
ถ้าไป
บ้านตาเตียว
ยี่สิบหลาน
ฮะวันที่ยี่สิบเหรอ
นาจ้ะ
ยี่สิบมิถุนาใช่ไหม
เจ็ดนี่แหละ
อ๋อค่ะค่ะโอเคโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวเจอกัน
ก็ มิถุนาไหน หกเจ็ด มา อ๋อเจจะมายี่สิบ
คนที่ไหนไปดูอะ
อาจารย์
จันเทคโนโอ้วันที่ยี่สิบใช่ไหมกี่โมง
แกทำ
กี่โมงคะ
สาม
สามโมงเช้านี้นะอ๋อค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแวะไปนะคะ
โมงกว่าๆก็ได้พี่สี่โมงนั่นแหละ
จ้าจ้า
จะไปสามโมงกว่า
ค่ะค่ะโอเคค่ะ นี่นะคะทุกคน อาหารผักป่า เมื่อสักครู่เราก็สัมภาษณ์เกษตรบ้านตาเตียวนะคะที่ ได้รางวัลรับรองเกษตรอินทรีย์แล้วนะคะ เนี่ย อาหารป่านะคะทุกคน เดี๋ยวเจาะพวกอาหารป่าก่อนแล้วกัน
ถุงสิบบาทจ้ะ
นี่นะคะทุกคน เรามาดูปลานี่ ถ้าเรามาทุกๆวันอาทิตย์เราต้องมาดูตรงนี้นะคะถ้าเราอยากเจอปลาใหญ่ เราก็
นั้นปลาชะโดจ้ะอันนู้นปลานิลห้วยเสนงนะคะปลาธรรมชาติ
ปลาชะโด ชะโดตัวนี้กี่โลเนาะเนี่ยเนาะ
สี่โลจ้ะ
สี่โลนะเพื่อน อือ
สี่โลกว่า
เนี่ย
โลกว่า
เอามาได้ยังไงเนี่ย เนี่ยนะคะก็จับปลาพื้นบ้านเราจะขาดไม่ได้นะคะทุกคนถ้าเรามาเราก็จะมาตรงนี้จุดนี้อันนี้คือปลาธรรมชาติโดยเฉพาะนะคะ หน้าตาพี่โด โห เนี่ยเพื่อนอันนี้ปลาอะไรคะ
ขาวจ้ะ
ปลาขาวปลาขาวตัวเล็ก
ไปสนาย
เนี่ย อืมนะคะเพื่อนเขามีเห็ดด้วยนะ
ลุงแอดบอก แอดบอกว่ามันคือไปสนาย
อืม
หนอกระเจียวนี่แหละค่ะ
โอเคนะคะอันนี้ก็คือ
ที่มันติดมามันเป็นหนอมันก็เลยนั่งแกะ
ปลาพื้นบ้านปลาปลาแม่น้ำนะคะทุกคน
อันนั้นห้าสิบบาท
ห้วยสนิง
มันมีแค่มันมีสี่ตัวค่ะมันหมดแล้ว
โลเท่าไหร่ครับปลาขาว
โลสามร้อยค่ะ
สามร้อย ออกไปแล้วนะคะปลาแม่น้ำ หาทานได้ยากด้วยนะทุกคนไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะ อันนี้น้องเขาก็จะมีกระเจียวกระเจียวก็ปอกหน่อด้วยมีตะขอด้วยนะคะนี่ ของป่านะคะมีเยอะนะคะทุกคน นี่คอทานปลาแน่ๆนะคะ <laughs> เอาปลาแม่น้ำนะคะเนี่ยนนโชว์ให้หน่อยลูกอ่ะโชว์ให้หน่อย
โอเค
ว่าโชว์ให้หน่อยโชว์ให้หน่อยโชว์ปลาให้หน่อยนี่ โอ้
ปลาทูก็มี
คนรักสุขภาพนะคะปลาล้วนๆเลยนี่
เป็น ได้ ทานมาก
เห็นไหมคะอือโอเค ปลาขาวเพื่อน
ได้มาค่ะก็ได้ทีละตัวสองตัว
อืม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 
ไม่เคยได้มาเยอะ
ยายสวัสดีค่ะ
เอสวัสดีคะ
สวัสดีนะค่ะ
คนสวยเดินทุกงาน
มา ค่ะค่ะค่ะโอเคทักทายคุณยาย
งานเยอะงานเยอะ
คนแข็งแรง
ให้มันแข็งแรง
ป้าอุ หนูน็อกเมื่อวานทั้งวันจ้ะป้าอุจ๋าหนูแพ้ยา แบบโรคหลับทั้งวันเลยค่ะ
ทำไมถึงนกจ๊ะ
แพ้ยาป้าอุ
อ๋อ
แล้วก็หนูยอมแพ้เลยยาน่ะยากิน
อันไหนแพ้อย่าไปกินมัน
โอเค โอเค อันนี้เขามีกบด้วยนะทุกคน กบกบ กบยัดไส้กบย่าง อืม หมกกบ โอ้เมนูกบ น้องเขาย่างขายด้วยนะคะ โอเค
ไม้เท่าไหร่
ดูได้ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทักทายกัน
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ปลูกลูกขายเหมือนเดิมจ้า
อ่า พบลูกขายนะคะ
แฟนแฟนพันธุ์แท้นะนี่ <laughs> แม่ไปไหนอาทิตย์ที่แล้วรู้สึกว่าเหมือนไม่เห็นเลย
<laughs>
ได้มาไหมอาทิตย์ที่แล้ว
เสียดายที่ ของหวานกินไม่ได้นะเดี๋ยวนี้ กินหวานมาได้เนี่ย
พอหลอด
สวัสดีค่ะอ๋อวันนี้มีผักมาเคียงด้วย มีมะละกอด้วย โอเคแม่ค้า เจ้าเดิม
จ้ารับอะไรดีจ้าจ้า
<laughs> สวัสดีค่ะ
ผักบ้านๆเลยจ้าปลาจ้าได้เลยจ้าได้
อุ้ย ปลาอะไรตัวโตให้เรา
สเน็กเลยจ้า
ตัวเลยเลย
สองกิโลจ้าสี่กิโลเลยจ้า
เรามาดูผักกูดนะ
มันไม่แก่ มันอ่อน
ไม่รู้
ต้องลวก มันแล้ว
จริงบอก
ใช่ แต่แค่กินบ่อยๆขอไปนำไปลวก เออ
ผักนี่เขาแนะนำให้ต้มให้สุก
ค่ะ
ตอนนั้นเหรอโอ้ไม่เข้าใจ
ต้มมัน นะ เดือดแล้ว
ต้องให้สุกเลยนะคะ
ว่าถูกเลยใช่ไหม
ค่ะวันนี้เราก็พาเดินตลาดนัดกรีนมอลล์นะคะ ตลาดอาหารเพื่อสุขภาพรอบตลาดแล้วนะทุกคน เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะ ได้รับความบันเทิงจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การ สนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตอนนักศึกษาได้มีกำลังใจ นำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวไว้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ